ใครจะทิ้งกู กูไม่เคยรับรู้ แม่กูเคยบอก บุญทิ้งต้องเดินถูกทาง หัวใจวางศพ ลงบนเส้นทาง
ตอน ทำวันนี้ ให้ดีที่สุด ไม่มีใครไม่อยากประสบความสำเร็จ ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง มีเงินเหลือใช้แบบไม่รู้ว่าวันนี้มีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารเท่าไหร่ ความฝันต่อความรวย มีคำตอบที่ตอบเหมือนกันคือ ไม่มีทางรวยจากการเป็นลูกจ้าง เพราะเงินเดือนพอกินพอใช้ไม่เหลือเก็บ จะรวยต้องออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่การจะออกมาทำธุรกิจ ฉันมีข้อจำกัดเหลือเกิน คือฉันไม่มีเงิน แผนการของฉันคือจะเก็บเงินให้ได้ก้อนหนึ่ง แล้วฉันจะออกมาลุย ความพร้อมก่อนในระดับหนึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็น แต่คุณจะเชื่อไหม ว่าคนที่คิดแบบเนี้ย ไม่มีใครสักคนเดียว ได้เอาเงินที่ตัวเองเก็บมาอย่างยากลำบาก ขนออกมาเป็นทุนทำธุรกิจ สาเหตุเป็นเพราะ ถึงวันนั้นความคิดของคนจะเปลี่ยน ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มีครอบครัวมีลูก ถูกขัดขวางด้วยอีกคน ที่ในอดีตไม่คิดว่าจะเจอกัน สุดท้ายไม่ได้ทำธุรกิจ เพราะต้องจัดการเงินที่เหลือกับแผนการใหม่ ที่เรื่องการออกมาทำธุรกิจให้เป็นจริง ถูกเลื่อนไปก่อน นั่นทำให้แผนสู่ความรวยถูกกระทบไป ความพร้อมก่อน แล้วค่อยออกมาทำธุรกิจ จึงไม่เคยเกิดขึ้นได้จริง ที่จริงคือต้องทำธุรกิจท่ามกลางความไม่พร้อม พอจะทำได้ให้ทำเลย แล้วสถานการณ์แห่งความไม่พร้อมจะไปกระตุ้นความพยายามของมนุษย์ให้เอาชนะความไม่พร้อม ด้วยการทำทุกวิถีทางที่จะเอาชนะความไม่พร้อมให้ได้ คนแปลกหน้าอาจเกิดขึ้นระหว่างเส้นทางที่ความพยายามกำลังทำหน้าที่ของมันอยู่ ซึ่งการต่อมาได้กลายเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ภาพอนาคต จะให้เกิดเป็นจริงตามที่คิดนั้น ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงหรอก ยิ่งคิดยิ่งวางแผน ยิ่งโกหกตัวเองไปเรื่อยๆ คนฉลาดต้องทำวันนี้ทันที แม้วันนี้จะไม่พร้อมไม่เป็นไร ใจเท่านั้น ที่พร้อมเป็นพอ ชาย กิตติคุณาภรณ์
เพราะกูจับวางให้ชีวิตเหนือดวงชะตา ว่ากูบุญทิ้งถูกทอดทิ้งต้องเดินถูกทาง เช่นเดียวกับเธอผู้ซึ่งมีหั วใจงดงาม